อ่ะมาดูคู่เอกครับตอนนี้เหลืออยู่นิดหน่อยครับยอดธงสจโต้งแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมยอดธงสอยต้มมาจีนครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับร้อย
130ครับ
เป็นไงเวทนี้โอเค
โอเคครับ
ปกติล่าสุดชกร้อยนะ
130ครับ
ก็เวทนี้ไม่มีปัญหานะซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่อีกแล้วนะซ้อมกี่วันเอ้า
เดือนหนึ่งเดือนครับ
เราคู่ชกนี่เราเคยอยู่พีเคด้วยกันไหม
เคยเที่ยวด้วยกันครับ
แต่ว่าบนเวทีก็ต้องสู้กันเต็มที่นะเขาเป็นมวยยังไง
มวยเข่าครับ
ของเราสไตล์
ฝีมือครับ
ซ้าย
ครับ
ซ้ายจัดจ้านนะเราสูงเท่าไหร่เอ้า
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
67 68ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
20ครับผม
ผลงานเป็นไงล่าสุด
ก็เสมอหนึ่งแพ้ชนะหนึ่งครับ
ชนะ1เสมอ1 130นี่เหรอ
ครับผม
วันนี้ไม่มีปัญหาซ้อมร่างกายดีอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ช่างเซาครับ
จากจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผม
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็วันนี้ครับฝาก FC ค่ายมวยสอยต้งประจีนแล้ว FC ยอดธงครับวันนี้ผมจะชนะกลับไปฝากคนที่บ้านและคนที่ค่ายครับผม
ตอนนี้เหลืออยู่จุด9โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับผมเกินอยู่เท่าไหร่
เกินอยู่ปอนด์ 7ครับ
ปอนด์ 7รอบที่เห็นว่ากลับมาซ้อมอยู่พีเคกันแล้ว
2 อาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อก็ชอบบรรยากาศที่นี่นะ
ครับผม
เป็นไงวันนี้เจอใคร
ยอดธงครับ
เฮ้ยเคยอยู่ที่เดียวกันปะเนี่ย
น่าจะใช่ครับ
เคยอยู่ที่เดียวกันนะแล้วเป็นไงเราวิ่งกัดเท่าไหร่วันนี้
ครับ 130ครับ
130เดี๋ยวแต่ช่างเกินอยู่ปอนด์ 7นะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่เอา
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
63 ครึ่งครับ 21ครับ
ผลงาน3ไฟต์ของเราเป็นไงบ้าง
ก็ล่าสุดชนะครับ2ไฟต์หลังแพ้ครับ
แพ้ล่าสุดเลยร้อยเท่าไหร่
ครับ 131ครับ
ชอบไหม103เวทนี้
ก็ชอบอยู่ครับ
ใหญ่ไปหน่อยนะไหมหรือว่าโหลดลงมา
ก็ใหญ่ไปหน่อยครับ
แต่ได้อยู่
ครับผม
เจอกับยอดธงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีศอกมีเตะครับ
ประชาถ่ายรูปยัง
ยังเลยครับ
คิดว่าเรายาวกว่าเขาหรือเขายาวกว่าเรา
ก็สูสีครับ
สูสีนะ
ครับผม
เราน้ำหนักปล่อยๆที
63ครึ่งครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
พื้นเพมวยไงมวยเข่าหรือมวยนะ
มวยเข่าครับ
ไอ้ยอดธงนี่น่าจะ
ฝีมือครับ
ซ้ายจัดจ้านนะ
ครับ
บังซ้ายได้ก็โอเคนะ
ครับ
บังซ้ายไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันแล้ววันนี้
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากให้ขับเชื่อนะวันนี้
ก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ตอนนี้ปอนด์ 7คิดว่าใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงผ่านไหม
ผ่านครับ
โอเคขอบคุณมากน้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับคู่เอกนะ